สวัสดีครับผม ช่างเด่นจัดให้อีกแล้ววันนี้ Ranger Mazda BT เครื่อง 2.2 นะครับ ตัวนี้เป็น Mazda BT Pro เครื่อง 2.2 นะครับ สตาร์ทดังแก๊ะ สตาร์ทดังแก๊ะแก๊ก แบตก็ดีนะครับ แบตก็ดีเมื่อเช้านะไป service ข้างนอก แบตอะไรก็ดีทุกอย่างวัดค่าแบตก็ดี สตาร์ทแล้วดังแก๊ก แต่ว่าเราเคาะนะครับ แต่ว่าเคาะตรงเนี้ย เคาะตรงนี้ปุ๊บนะ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ สตาร์ท ให้คนอื่นให้เพื่อนสตาร์ท แล้วเรามาเคาะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บมาติดเลย นะ ติดเลยเนี่ยปัญหาชัดเจนเลยนะครับ ปัญหาชัดเจนก็คือตัวไดนั่นแหละรถมันวิ่งเยอะแล้ว200,000 กว่า ถามว่ารีเลย์ก็เป็นไปได้ ทีนี้ผมก็วัดพวกรีเลย์พวกอะไรแล้วนะ ก็ทำงานปกติ วันนี้ก็เลย จัดไดสตาร์ทมือสองให้ลูกค้า ว่า วิกฤตช่วงนี้มันก็อย่างว่านะครับ ใช้ของใหม่ก็ นั่นครับใช้ของใหม่ก็อาจจะสูงแต่ว่าถามว่ามันจบเนียนไหม จบ เนียน ของใหม่จบเนียนอยู่แล้ว ของมือสองเราก็ต้องบอกว่ารับประกัน อยู่แล้ว1 เดือนแต่ว่าเราก็ต้อง คุยกับลูกค้าก่อนให้มั่นใจนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่เป็นอู่ หรือว่าลูกค้าที่นั่น ของอย่างนี้มันคุยกันได้ครับผม สตาร์ท ดังแก๊กนะ ไม่มีอะไรเลยครับรุ่นนี้ พื้นฐานนะไม่ว่าทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Ranger Ford Mazda Ford Fiesta Focus ฮอนด้าโตโยต้าก็ผมว่าเหมือนกันแหละนะ เครื่อง 2.2 มีปัญหาการสตาร์ทนะ อย่าลืมนึกถึงช่างเด่น ช่างเด่นจัดให้ ช่างเด่น จัดให้ไดหนึ่งลูก ขอบคุณมากครับผม add ไลน์ ID ได้ที่ ช่างเด่นฟอร์ดมาด้า ช่างเด่น จัดให้เบอร์โทร 0868132317 เครื่อง 2.2 นะครับ ล้างท่อร่วมล้าง EGR ก็จัดให้ได้หมดนะครับอยู่ที่ลูกค้าต้องการ วันนี้ก็มีเช็คระยะมีอะไรนะครับคันนี้ลูกค้าก็มั่นใจ เชื่อ ฝากให้ช่างเด่นดูแลรถ ขอบคุณมากครับผมช่างเด่นจัดให้ สวัสดีครับ